ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีตัวเดียนแฟนที่คิดฮอดคือเก่าครับผม ต่อจากเฮ็ดส้มปลาโดมื้อที่แล้วครับพี่น้องนะครับ รีวิวพี่น้องการเฮ็ดให้บ่ได้ซิมให้เบิ่งครับมื้อนี้เป็นแล้วครับ แกะออกมาส้มปลาโดกำลังแข็งครับผมดมเบิ่งหอมหวนหวนนะครับผม นะฮะยายน้อมเฮ็ดนี่ผมการันตีได้ครับบ่มีเน่าครับมีแต่แซ่บอย่างเดียวครับผม ซิมมันจะน้อยครับเป็นแล้ว สุดยอดฮอดปลายพุ่นล่ะครับผม แต่ว่ายุคนี้ก็ ดิบก็กินได้แต่ว่ากินดิบนี่จะได้ความหอมความแซ่บความสดกว่าเนาะกินข้าวกินสดนี่สิมาแห้งกว่าวันเถาะนะครับแต่ว่าสมัยซุมื้อนี้รณรงค์นะครับอย่ากินเถาะนะครับผมเอาไปย่างไปปิ้งไปทอดซะก่อนเนาะโรคภัยแห้งหลาย เอามาต่อขั้นตอนต่อไปมื้อนี้สิเสนอ นำเมนูก็บ่เชิงว่าเป็นเมนูดอกครับวิธีสาธิตการเฮ็ดอั่วกบนะกบยัดใส่หรือว่าใส้กรอกกบนี่แหละครับเอา ติดตามต่อจากส้มปลาโดมื้อนี้สิพาพี่น้องมา สาธิตวิธีเฮ็ดอั่วกบครับผม อั่วกบครับผม หรือว่ากบยัดใส่นี่ละนะฮะ เบื้องต้นต้อง ตัดขาออกครับผม ยายน้อมได้กบมา5 ตัวครับ ใส่ใหญ่ครับขันใส่น้อยน่ะ10 ตัวโลพอดีเนี่ยครับ5 ตัวโลนึงนะครับ ตัดขาตัดปากออกพี่น้องลอกหนังซะก่อนนะครับ หัวปากมันเขาก็บ่ต้องทิ่มครับผมสับเพชรยัดใส่ทางในได้นะครับผม หนังมันขันผู้มักหนังกับฟักใส่น้ำกันสับใส่น้ำกันได้ขันผู้ว่ามักก็เฮ็ดเป็นหนังแดดเดียว ก็ได้นะครับ เสียดายก็เอือบเกลือทอดได้นะครับเฮ็ดเป็นแดดเดียวทอดก็แซ่บเพื่อกันหนังกบ นะฮะ ตัดจำเงาดากเลยครับผม ตัดปากพร้อม ลอกหนังออกบาดนี้ก็ได้ แล้วก็ ยัดใส่ ทั้งหัวนะครับ ก็ไปลองทำการสับครับเอาสปีดภาพเพื่อให้เร็วขึ้นครับลอกหนังแล้วครับ กบ5 ตัวครับสับ2นะฮะรวมทั้งขาหน้าขาหลัง นะครับแต่ว่ามองก้นมองขาตัวอยู่นะมองแซ่บบ่ต้องตัดออกเด้อ นะครับผม สับเป็นละเอียดครับผมสับเป็นละเอียดคือเขาสิอ้อมสิมกนี่แหละนะครับ แต่ว่าสับละเอียดก็อ้อมอีกนะครับสับให้ละเอียดไปเลยเพราะว่ากระดูกก็มีนะครับปนมานำเฮา เลาะบ่ได้ ก็ต้องสับให้ มันละเอียดครับมันจะเคี่ยวง่ายครับเราก็จะไม่หมักใส่เครื่องเนาะ เอาจับเบิ่งพอดีไปเอาพอได้พอได้ครับผม วางไว้บาทนี้ก็ได้ เตรียมเครื่องพี่น้องผมนะครับ เครื่องของเฮาก็มีเกลือ ผงชูรส ตะไคร้ใบมะกรูดกระชายข่า ข่าบ่ต้องเนาะ อันนี้คือกระชายครับ หั่นอยู่นี่ก็ได้นะฮะ แล้วก็มีตะไคร้ครับ กระเทียม หอมแดงเท่านั้นล่ะครับ ใบมะกรูดนะครับผม พริกขี้หนูแห้งนำนะครับ 4-5 เม็ดเนาะ แช่น้ำซะก่อนก็ได้จั่งโขลกครับ พริกขี้หนูแห้ง เพราะมันโขลกยากครับ เนื้อมันแข็ง บ่คือพริกขี้หนูสดครับผม ครับ หลังจากหั่นเครื่องเรียบร้อยบาดนี้ครับ นี่พริกขี้หนูนี่โขลกไว้ก่อนล่ะครับ เพราะมันเหนียวกว่าหมู่ โขลกก่อนหมู่เลย เอาเครื่องลงครับผม นะฮะ เครื่องลง เครื่องปรุงมีหยังแหน่ครับ สองสามอย่างครับ บ่หลายอย่างเครื่องปรุง นะฮะ โขลกไว้ซะก่อนบาดนี้ก็ได้นะครับ จั่งเอาเครื่องปรุงลงนำกัน จั่งซั่วใส่กันเลยนะครับ ง่ายๆ ว่าซั่นเถาะนะฮะ เอาโขลกไว้ซะก่อน โขลกให้ละเอียดเติบครับผม มันจะบ่ฮ้องแข้ว โขลกไปเรื่อยๆ ครับ เอาพอประมาณครับ เอาพอดีพองามครับ ครับผม ได้แล้ว บัดนี้เตรียมเครื่องครับผม อันนี้คือเกลือครับ เกลือป่นเฮานี่ล่ะครับ เกลือเป็นถุงนี่ล่ะนะครับ เกลือผงเนาะ อย่าเอาเกลือเม็ด คันเกลือเม็ดมันบ่ละเอียดครับ คันมีเกลือเม็ดก็ต้องโขลกใส่เครื่องซะก่อน นี่ผงนัวครับ ผงชูรส เอาพอดีพองาม นะครับ เกลือนะครับ เครื่องปรุงเนาะ ผงชูรสเท่านั้นละนะครับผม บ่หลายแนวครับ กระเทียม นะ เบิ่งไปตามขั้นตอนนะครับ โขลกใส่กันนะครับ ยั่วใส่กันครับ คือส้มตำล่ะครับ คือสิตำน้ำพริกตำแจ่วหั่นล่ะพี่น้องนะฮะ เอาบัดทีนี้กบสับ เอาลงเลยครับ ยั่วใส่กันบัดนี้ครับ ซั่ว ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่าซั่ว ซั่วก็คือยั่วและยั่วงัดหน้างัดหลังนั่นคือซั่ว ตำซั่วนะครับผม ที่สมัยใหม่ลูกหลานคนภาคกลาง พี่น้องภาคกลางบ่เข้าใจดอกภาษาคำว่าซั่ว เลยมากลายเป็นตำซั่ว ตำซี้ซั้วบ้างครับผม ที่จริงคำว่าตำซั่ว บ้านเฮาคือยั่ว คือยั่วกันล่ะครับ ตำซั่ว ตำยั่วนะฮะ อันคนเขาเจ้าฟังเพี้ยนก็เลยเป็นตำซี้ซั้ว บาดนี้คนอีสานก็ไปซั่วนำเขาบาดนี้ครับ ซี้ซั้วนำเขาบาดนี้ก็ได้ ที่จริงมันบ่ได้ซี้ซั้วครับ มีที่มาที่ไป บ่ว่าตำหยังก็ซ่าง เฮ็ดหยังก็ซ่างนะครับ เอาซั่วเขาครับ ซั่วยั่ว ได้ที่แล้วก็วัดยัดใส่บาดนี้ครับผม เอาพี่น้อง กบจากที่ลอกหนังไว้แล้วนะครับผม มีดเฉือนนิดนึงครับ บั้งๆ ให้เป็นรอย เพื่อว่าให้มันเข้าพริกเข้าเกลือนะครับผม เพราะว่าเฮาเดี๋ยวเอาเกลือโรยอีก เพราะว่ากบมันตัวใหญ่ คันกบน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ ยัดใส่นะครับ ธรรมดายัดทั้งปากนะครับ แต่ว่ายายหนอมได้กบมาครับ เสียดายเขาเจ้าปาดท้องแล้วนะครับผม นะฮะ เจาะท้องไว้แล้วนะฮะ กบตลาดเนาะ คันไปพ้อกบสดให้เขาเจ้าตีให้นะครับผม โผดให้ โผดภาษาบ้านเฮานะครับ เคาะหัวให้พอดีกะบ่ต้องคั่วนะครับ บ่ต้องเอาขี้ออก เฮามาเจาะเอาทั้งหัว ตัดปากออกนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้วนะครับ หากบสดบ่มีมื้อนั้นนะฮะ เฮาก็เลยจำเป็นงัด ดี ข้อดีคือเฮายัดใส่ง่าย แต่ว่าข้อบ่ดีคือเครื่องมันสิออกบัดทีนี้ ใส่ไม้จิ้มฟันครับ หยิบไว้ เย็บไว้ อ้าว หยิบไว้ซะก่อน เอากรอบซ้ำมา ขี้ร้าย ถ้าไม้จิ้มฟันก็ได้ ยี่ห้อหยัง <laughs> ขัดไว้พี่น้องนะครับ เย็บไว้ เย็บไว้นะครับ เวลาเอาไปใส่หีบ เวลาไปตากแดด มันสิไหลออกเครื่องมันเนาะ เอาใส่ไม้ขัดหรือไม้เย็บไว้นะ ไม้จิ้มฟันนี่ล่ะดีที่สุดนะครับ ไม้เด้อ บ่ไม้จิ้มแล้วได้ บ่มันไม้ใส่แล้วได้ครับ บ่มันไม้จิ้มแข้วได้ ใส่แล้วเอามาขัดได้เนาะ เอาใส่หีบบัดนี้ครับผม นั่นเบิ่งดีนะฮะ ดูดีนะฮะ ที่ใส่หมาดหรือไม้เสียบ คือลูกชิ้นนี่ก็ได้ครับผม เอาไปตากแดดซะก่อน บ่ตากก็ย่างสดได้ครับ ได้หลายรูปแบบเมนูนะครับ กบห้าโตได้สามโตกับกบไซส์ใหญ่ คันจะขายมันขายปิ้งละ 100 ครับ คันใส่สองไม้ คันใส่สองโต ใส่โตเดียวก็สิ 50 บาท ว่ากบไซส์ใหญ่ เขาเจ้าขายทั่วไปที่เห็นอยู่นั่นคือกบไซส์น้อยครับ 10 โตโล อันนั้นคือสองโตนั่นคือไม้หนึ่ง ไม้ละ 50 อันนี้คือมันเอาไปขายไม้ละ 50 ขาดทุนพี่น้อง เพราะว่ากบ 5 โตโลนะครับ อันผู้เขาเจ้าเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเนาะ จัดการทอดครับผม บาดนี้หลังจากกบได้เคิ่งแดดแล้วนะครับ เอามาทอดนี่กะเอาไม้จิ้มฟันจิ้มซะก่อนครับ จิ้มมึงซะก่อนครับ มันฮ้อนหรือยังไฟ อันนี้เมนูทอดครับ เมนูทอดได้ทั้งทอด ได้ทั้งปิ้งครับผม สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เข้าท่าอยู่ครับ กรอบนอกนุ่มใน นี่ จั่งสิซิมให้เบิ่งครับพี่น้อง หน้าตาเขาครับ อันนี้หนังมันครับ เต็มไปด้วยสมุนไพรครับพี่น้อง นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆครับผม ตกปกอยู่ขี้ดินซะละ บ่ได้กินซะละ โอ้ ฮ้อนตั๊ว ว่าจะเย็นๆ คือฮ้อนไวแท้ครับ <laughs> กรอบนอก หัวบ่สองเลยบัดนี้ กรอบนอกครับ นุ่มใน หอมกลิ่นสมุนไพรครับ ครับพี่น้องมาติดตามเมนูย่างบัดนี้ครับ ย่างหรือปิ้งนี่แหละครับ กบแดดเดียวครับ อั่วกบไส้กรอกกบแดดเดียวนะฮะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็สิเอาน้ำมันมาทาซะก่อนนะครับ น้ำมันพืชทาให้มันหนังมันเหลื่อมนะครับ ทาข้างนอกนะครับ น้ำมันพืชตำกับพริกหยวกเนาะ มาทาๆให้เบิ่งผิวงาม สีสันดีครับผม แต่ว่าเฮาย่างกินเองครับผม กบมันก็มันอยู่แล้วนะฮะ นี่แหละคือสุดยอดแล้วครับผมนะฮะ บ่ต้องทา ย่างแบบแหมๆ เกรียมๆเลยนะครับ อันนี้ก็ส้มปลาโดครับ สูตรย่างคือกันครับ เอามาใส่กันบาดนี้ก็ได้ ทั้งส้มปลาโดทั้งอั่วกบละมื้อนี้ก็ได้ครับผม สุดยอดละครับ ครับพี่น้อง สุกแล้วครับ หอมชวนชิมขนาดครับผม กบ อั่วกบย่างนะครับ แล้วก็ส้มปลาโดนะครับ นี่ครับ สูตรย่าง อันนี้จะแซ่บกว่ากันกับสูตรทอดครับผม ซิมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ สิซิมให้ฟัง อันไหนแซ่บกว่ากัน ครับพี่น้องผม กรอบนอกนุ่มในครับ อันนี้แซ่บอีกรสชาติหนึ่งครับ อาจสิหอมกว่าทอดนะครับ อันนี้คืออั่วกบเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องผม กรอบนอกนุ่มในครับ หอมสมุนไพรครับ นี่คือ กบ กบอิ่มสมุนไพรครับ แต่ละตัวนี่ไข่เต็มท้อง บ่แม่นสมุนไพรยัดใส่เนาะ เขาเอิ้นอั่วกบ หรือว่าไส้กรอกกบนี่แหละครับผม ภาษาพี่น้องทางบุรีรัมย์ก็ว่า แกบบอบ ว่าซั่น แกบก็คือกบ ปอบก็สิแม่นยัดใส่หรือหยังนี่แหละครับผม พี่น้องสุรินทร์มักเว้าเนาะครับ นิยมกัน บัดทีนี้ ส้มที่เฮ็ดไว้ ที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็นกันนี่ครับ นี่ก็ปิ้งครับ สุกแล้ว ว่าหั่นก็ซิมดิบไปแล้วครับ บัดนี้มาย่างลองเบิ่งครับ สิแซ่บบ่กันบ่ครับ สุดยอดพี่น้อง หอมกระเทียม หอมเครื่อง หอมใบตองกล้วย นี่คือเฮาปิ้งครับ ในอีกรสชาติอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าให้สดให้คาวถึงนั่นคือกินดิบ แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้ครับ รณรงค์ครับ อย่ากินดิบดีครับ โรคภัยแฮ่งหลาย พยายามปิ้งให้สุก ย่างให้สุก หรือทอดก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ยายน้อมปากแปะเรือบ่าวถนอม เรือนงามครับ จากลากันไปก่อน อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ซับสไครบ์ให้นำ คลิปหน้าพ้อกัน คลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สวัสดีครับ